สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวสกลได้ของกินมาฝากพี่ต้อนน้องเป็นตำมักถั่วได้มื้อนี้ตำมักถั่วกับ อันเนื้อปลากระพงลวกอืมสาวสกลซื้อมาเพราะว่าเอามาต้มให้ลูกนะสิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินเขาสิเฮ็ดขายแบบสำเร็จเลยอะในตลาดแล้วก็เอ่อสาวสกลสิเอามาต้มยำต้มยำใส่เครื่องต้มยำเฮานี่แหละแต่ว่าแค่บ่ใส่บ่ใส่พริกอ่าลูกกินได้สาวสกลก็เลยเอ้ยเห็นเนื้อมันขาวๆเป็นตาแซ่บนะพี่น้องก็เลยขอลูกมากินกับตำบักถั่วเออก็ได้นึ่งข้าวได้มื้อนี้นึ่งเองได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆพร้อมเออก็เลยว่าเออเอามากินกับข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวเฮานี่แหละเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินกับสาวสกลเด้อมื้อนี้กินเมนูง่ายๆบ้านๆเฮาแหน่แต่ว่าพิเศษตรงมีปลากระพง <laughs> สาวสกลว่าเออมันน่าจะเข้ากินเข้ากันไงสาวสกลก็เลยไปหาอันหาแนวมากินกับเนื้อปลานี่ก็น่าว่ามันคือสิเป็นตาแซ่บแท้นะก็เลยเออตำบักถั่วใส่มะกอกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสดน้ำสดแซ่บๆเลยนี่ปลาตอนใหญ่ๆเลยอะโอ้ยน้ำลายแตกล่ะอืมอืมแซ่บอ่ะอืมเนื้อปลาหวานๆเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวมากินกับสาวสกลเด้ออืมนมนมผักเป็นปิ๋วอืมมีไอติมขายพร้อมเขามาขายให้นักกีฬา มาเข้าตอนบ่ายโมง ตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงแลง ย้านเข้าบ่ได้ขนาดพี่น้อง <laughs> ตอนเช้ายังคิดบ่ได้นะว่าสิกินหยัง อืม ถั่วก็เหลือแค่นี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมหมักถั่วในตู้เย็นมา อืม ฝนซาแล้วบอกพี่น้องอยู่ปุ๊ อยู่กรุงเทพบ่มีสามมื้อแล้วนะ อืม ปกติสิตกคู่แลง เวลาตามนัดเลย หกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่ม บ่ซั้นก็มาช่วงดึกๆห้าทุ่มแบบเนี้ย ขนาดนึ่งเองได้ข้าวเนี่ย ยังเหนียวเลย มันซืดมันซืดบ่แม่นเหนียว สายอย่างดีเลยเด้ สาวสกลก็สายเลยเด้ อากาศดีขนาดพี่น้องเนี่ย ลม ฟ้าแจ้งจางปาง อืม เหนียวติดมือ ว้าย โอ้ย เว้าหน่อยก็บ่น้อยเด้อพี่น้อง พอดีกับป๋า ว้าวเผ็ดเผ็ด อืม ลืมถาม ใครถือเลขอยู่เปล่า <laughs> อืม เอาคนมาถืออีกเลยเด้อ บ่ไหวบ่ไหว อืม ซื้ออะไรก็บ่ถือ ใครถือนำสาวสกลก็ดีใจนำเด้อ สาวสกลเอาเงินฝากไว้นำเจ้ามือหลายล่ะ <laughs> งวดหน้าเจอกัน <laughs> ขอใจคืนแนะ ได้ค่าหมูกระทะเก่า <laughs> โอ้เบิดพอดีเลย พอดีกันก็ปลาเลย โอ้ยปลาแดกนัวขนาด อืมสาวสกลก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แวะมาทักทายแวะมาเว้ามาคุยกับพี่น้อง อย่าลืมหน้าลืมตาเดียวจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์มาหาสาวสกลแหน่มีหยังก็เว้าเดี๋ยวคุยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงสุผู้สุคนคือเก่าเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs>